นอนลงเลย
พวกมันมันกลุ่ม
กูปวดแขน
อ๋อ
ได้ไปให้พี่เหรอ
ของขึ้น
ฟังเสียงนกหวีดกรรมการอย่างเดียวเลยนะครับ
บักเป้งมันเฮ็ดหยัง
เอาไปเรียน
บีมเล่นแห้งโหดเลย
ให้ พี่เจ๊คะให้นายอ่ำไปเอาธงขึ้นวะเอาธงขึ้นบ่ เอาธงธงชาติ หรือเพิ่นหรือเพิ่น
สีน้ำเงินได้
ถอดธงมาไว้นี่บ่
ครับ
บ่บ่ฮู้คือกัน
ทีมไหนจะได้ประตูขึ้นนำก่อน
แม่นบ่หรือเพิ่นเอามาตรงนี้บ่
ลูกนี้
ให้นายอ่ำไปเอาขึ้นก็ได้
เลย
อ้ำอ้ำ
เข้าประตูใหญ่
ไปเอาธงขึ้นหน่อย
เห็นธงบ่อยู่หั่นบ่มีเด้
มีบ่หรือเพิ่นเอามานี่
นักเรียนของเรานะครับเป็นนักเรียนบ้านเขาน้อยทุกคนนะครับ
ขอทำไมวันนี้จะรวม
ไม่เคยเห็นหน้าเห็นตาพี่เขานะครับ ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ
เด้อธงชาติพุ่นเด้อ
มีคันแล้วนะ
สีแดงได้เตะจากประตู
ใจ หวานใจ
แม่ห้องนี้ค่ะก็ไป
นี่มันใจนำอยู่
สวยสวยสวย
ไปเที่ยวจักมือ ไปเที่ยวจักมือ
ใจ
อ๋อโอเค
นับเลยนับแต่ บอกบอก หล่อ ค่ะหล่อหล่อคนเดือนที่เห็นหนาเลยเนาะวันใจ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  วันใจวันใจ
หนึ่งในดวงใจ
เพลงคนมา
นี่เด็ดสีขาวนั่นสีขาว
คนมาได้เดี๋ยว ไปเลย บอกว่าคุณชอบหมอลำซิ่ง
นะครับผมมาร่วมเชียร์กันต่อนะครับ
แบบนั้นเหรอ ดึงดึงอยู่น้องหมู ตรงเลย
ยิงลูกนี้ไปโอ้โหสะบัดข้อเล็กน้อยนะฮะเด็กชาย เด็กชายก็แก๊กนะฮะ
ก็แก๊ก
เด่นแห้งน้ำหมูอยู่
ตุงเดงตุงเดง
เนี่ย กูเห็นเธอแหลกกูจะหัว
เข้าไม่เห็น
ไม่
กันไว้กูก้นละ
แมันเด่นแห้ง
คะ
สีแดงมาลูกนี้โอ้โหโดนสกัดไปผมนิดเดียวเท่านั้นนะ
หัวเขาไม่ยังซีดีไปนาน
ได้เตะมุมนะครับสีแดงกองเชียร์สีแดงกองเชียร์สีแดงครับ
เราถ่ายให้พวกกัน
น้ำน้ำไม่พี่น้ำ
ค่ะเปิดให้เลยค่ะ
ใบแดงนี่แบบปอบ ย บอกบอกเก็บไปเหยียดหัวเนี่ย
แต่มันเป็นจังได
สู้บักเตยถิ่มเลยคู่
หวยกูขามันอยู่จังสีแล้วบอกกับแก เนี่ยอันนั้นบอกเตยจะแบบอะไรอ่ะ
บอลไปหาบักกอบแก้มบักกอบแก้มแดงก็หางู
เล่นตามเสียงนกหวีดนะครับถ้าไม่มีเสียงนกหวีดก็คือเล่นต่อไป
ใจกว่า
ออกข้างไปนะครับ สีน้ำเงินได้ทุ่ม
อ้าวน้ำเงินเตะออกบ่มันบอก
ไปกูบ่ได้เฮ็ดที่ตอง
ว่ากูอยู่ห้องนี้จ้า
นั่นนั่นมึงเห็นอยู่บ่
ไปแท้
เอาแก้วน้ำไม่ได้เลย
กรรมการจับทุ่มฟาวล์นะครับผม ทำผิดกติกานิดเดียวก็ ไม่ปล่อยให้ผ่านไปนะครับนักกีฬาก็ต้องปรับนะครับแล้วก็ทำให้ถูกกติกา สีแดงให้ทุ่มครับ ทุ่มไปข้างหน้า ติดกองกลางครับผม ฟุตบอลเป็นกีฬากึ่งปะทะนะครับเพราะฉะนั้นนะครับอาจจะมีการปะทะกันบ้างเล็กน้อยนะครับ เราก็ต้องให้อภัยซึ่งกันและกันนะครับ ถ้าผิดผิดกติกาเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวกรรมการกลางสนามจะเป็นคนเป่าเอง
ที่ของบ้านเลยดี อย่าลักษณะเขาตี
สายแดนขาวสายแดนเห่า
นี่เอาขึ้นแล้วตัว
ค่ะ
ผู้ขาสายแดนขาวสายแดนเห่า
โอ้ยคุณอ้าม
ถ้าถ้าถ้าไอ้อ้ามมันบ่แดนเห่า
โอ้ย
ถ้าผู้แดนเห่า
สีแดงตัดบอลได้ขึ้นมายังไม่มีฝ่ายไหนนะฮะยอมกันง่ายๆนะครับผม เอายิงลูกนี้
เข้าเหรอ
เสาออกไปนะฮะ
ไม่เข้าไม่เข้า
เอานะครับผมสีน้ำเงินมีโอกาสบุกเป็นครั้งแรกนะฮะ
แต่เอาโตตัน
มาเยี่ยมจ้า
ช่วยกันครับผมช่วยกันวิ่งครับผม วิ่งช่วยกันครับ
แม่เลยเป็นพี่เดี๋ยวนี้ นั่นเด้พี่ก็โดนกินอยู่หันนะ
แปดพันอุ้ย
ผู้ใดสรุป
ไอ้โตไอ้ไอ้พี่ยี่สิบเจ็ดอ่ะ
ได้ละเจ็ด
ของกรรมการน่ะหมอยเอิญน่ะ
เออวะ ใส่เกลือเพื่ออีกละ
กรรมการให้ถอยบอลออกไปอีกนะครับ
ลงทีมอีกแล้ว
โอ้โห เป๊ก
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ฟาวนะครับ
จะเป็นเลนโอ้ ไปจัดพื้นที่ ไปจัดพื้นที่
ทำ เล่นแบบไหนนะครับทุกคนเห็นนะครับ มารยาทของนักกีฬานะครับ ทุกคนเห็นแน่นอนนะครับถ้าเราไม่มีมารยาทนะครับ
เอาเองนะ
เล่นตามกติกานะครับเพราะฉะนั้นนะครับ
กล้องก็มีอยู่เด้อ
ฟุตบอล
ซื้อน้ำหรือบีบน่ะ
กติกาฟุตบอลมีอยู่นะครับเล่นตามกติกาเคารพซึ่งกันและกัน กำแพงถอยให้ถึงจุด ของกรรมการครับ สีแดงได้ฟรีคิกลูกนี้ครับผม จะยิงเลยหรือเปล่านะฮะสีแดงลูกนี้นะฮะ เล็งไปที่มุมเสาแล้วนี่ปั่นลูกนี้ครับ
โอ้ย
มือโกของเราเช็คแล้วนะฮะไม่ตรงกรอบแน่นอนนะฮะก็เลยไม่
พอออกเก็บพวก พอออกพงศักดิ์พอออกเก่าโรงเรียน
ไม่ปัดนะครับ
อดีตอดีต พอออกมายิ่ง
เตะจากประตูสีน้ำเงิน
อย่าเตะเขา
อ่านะครับสีแดง
เมื่อแต่อันคันให้เราบีบน้ำได้
ได้ทุ่มต่อครับ
มันกินไปน้ำลม
ผักผักเออผักนั่นกับลูกมั้ง
มีเกียวเซฟด้วยนี่
สวัสดี สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเรื่อง หนึ่งบวกหนึ่งกันนะคะ ใครรู้ไหมเอ่ย หนึ่งนะคะเท่ากับหนึ่งบวกหนึ่งเป็นเท่าไหร่คะ
แปดร้อยโอ้ย หาร้อย ชั่วโมงละพัน โอ้ยรถแห่ปีนี้ยังสิชั่วโมงละพันหาแต่รถแห่คันบักใหญ่ต้องปอจากมาจังชั่วโมงละห้าร้อย
ออกครับ
คนไหนยำ
เอาบอลนะครับเอาบอลด้วยครับ
เลือดชั่วโมงเท่าไหร่
พระจันทร์ก็คือบอกว่า
ยากแล้วลูกถึงเวลาชั่วโมงละห้าร้อย
เอาถอยไปอีกครับถอยไปอีกครับ
จะด่างต่อ
สีน้ำเงินนี่ทุ่มครับ
พูดหนักนางตัวประธาน
ฟังกรรมการด้วยครับผมสีน้ำเงินนี่ทุ่มครับ
แล้ว
ใครจะได้ประตูที่หนึ่งก่อนนะฮะ อ้าวสีน้ำเงินไปข้างหน้านะครับตอนนี้ แต่มาให้ ยิงด้วยซ้ายโอ้โหไปสักไกลเลยนะฮะ
โยงใจที่มันออกอะนะเหลืออิงออนหรือเปล่านะ
ฝากเก็บลูกบอลด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
ก็แม่กับออนเป็นเกิดกันหนัก ก็แม่กับมึงแล้ว
กองเชียร์นะครับเต้นได้นะครับกองเชียร์
ไปกองกองเชียร์กองเชียร์ลาล่า ลาล่าลาล่า
ฟันรู้ทำแนวไผ่หลอดล่ะ
นี่ไงเต้นเลยเต้นเลย
ดีล่ะนั่ง
รอล่ะอยู่ตรงนี้ เปิดเพื่อนรอล่ะ แล้วสุด อันนั้นก็ ก็ยังตัดเลย
หืม เพลงยังดำ
ขอลองผืนหนูยังไม่ทันออก
อืม
เราไม่คัดไปอ่านอ่ะ
เอาไหมครับผมทุ่มผิดกติกาครับ
หาแล้วแล้วคนที่เอาบัตรประชาชนไปกู้อ่ะเป็นข้าราชการเลยนะ
หืม
ขวาหนึ่งบวกหนึ่งได้เท่าไหร่คะ
ได้หนึ่ง หืม
ครับ
ครูคะ
หนึ่งบวกหนึ่งนะที่ครับ
มันถามมายังมาหัน
หนึ่งบวกหนึ่งได้เท่าไหร่
มันถามมายังก่อน
เออกูกูคือบอกว่าหนึ่ง
มันมันมันไม่ถูกอ่ะ
เล่นต่อครับเล่นต่อครับสีน้ำเงินทุ่ม
แกใจก็ไม่ใส่เสื้อสีแดงมึง
เขา
สาดยาวขึ้นไปให้กองหน้าครับ ไม่ถึงนะฮะ
ไป
เอาเอาหน่อยเอาหน่อยครับผมวิ่งกันหน่อยวิ่งกันหน่อย โอ้ยนักกีฬาฟุตบอล
เมื่อยแล้วที่ล่ะแดด
นอกจากทักษะดีแล้วนะครับร่างกายต้องแข็งแรงด้วยนะครับ
เข้าเลย
หลุยลงเข้าไปในประตูเลยฮะ เอาละฮะโดนโหม่งเช็ดไปนะฮะ
เข้าเลยอ่ะเข้าเลย
สีแดงขึ้นนำอยู่ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์แล
กินเลยก็เอา thank you
้ ว เอาละครับผมสีน้ำเงิน ต้องแก้เกมแล้วก็
เยี่ยมยอด ไอไอ
บุกนะครับเพื่อจะ
ไอไอไอไฟ
ตีเสมอให้ได้นะครับ
มาพุดดิ้งแล้วแล้ว
เอานะฮะมีสกอร์ขึ้นมานะครับลูกนี้
มาเชียร์มาเชียร์
ภูเขามันต้องเชียร์เลยนี่
แม่
จากการเปิด
นล่อล่าล่อล่ายังเหงาล่อล่าต้องเต้น
จากหลังประตูนะครับ
ภูเขาเต้นเพลงนี้บ่เป็นน่ะ
เอา
ไม่เปลี่ยนเพลงไม่มีคนหา
เพลงนี้แหละ
นอกจากร่างกายแล้วนะครับต้องมี
สาว
เอาอีกแม่เอาอีกแม่เอาอีกแม่
ทักษะดีนะครับร่างกายที่แข็งแรงนะครับ
แม่แม่ห่างมาหาเสน่ห์บอกเลยจ้าโทรศัพท์คุยง่ายกว่า
เก็บใส่ถังไว้เลย
เชียร์หน่อยเชียร์หน่อยเข้าเลยเข้าเลย
ห่าง
เอาอีกแม่เอาอีกแม่
ก่อนมันห่างก็ไม่ห่างเนาะ
โยนยาวไปอีกรอบนึงนะฮะลูกนี้ ว่าไง
เข้าบ่
แผนการของสีแดงคือการโยนยาวนี่เองนะฮะ
เกือบเข้าเกือบเข้า
ก่อนก่อนก่อนมันห่างก็ไม่ห่าง เอาเอาเพลงไหนก่อนก็ได้
สีแดงได้บุกต่อนะครับเปิดมุม
ว้า
ลูกฟุตบอลนะฮะลูกกลมๆนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับผม
เปิดให้ปัญญาเด้อเปิดให้ปัญญาเปิดปัญญา
ระวังกันด้วยข้างในระวังกันด้วยครับ
อุ้ยดนตรีมาเขาก็จังหวะหมังเลย
กรรมการมองอยู่ครับ
เป๋าเปียกนะกระเป๋าเปียก
สีแดงในทุ่มต่อครับ
กระเป๋าไม้เปียก พุดดิ้งเชียร์แล้ว
เอาเบียมเขาเบียมเบียมเบียมเขา
เล่นต่อไปครับผมบอลยังไม่ออกเล่นต่อไปครับ
เอาเบียมเขาเบียมดันเอาเบียม
พี่เอาเลยพี่
โอ้ แดกสู้ๆ
เอ้ยเพื่อนรัก
เวลาครึ่งแรกก็เดินต่อไปเรื่อยๆนะครับ
ลอล่าลอล่าลอล่าเต้น
เวลายังไม่หมดนะครับ สู้ต่อไปครับสู้ต่อไป
เพลงนี้แหละ
ว้าไปยังไงบอกเหอะมันต้องตามไปขอเพลงใหม่
เพลงนี้ล่ะ เต้นเลย
เหี่ยยากไว้เลยอ่ะ
เฮ้ย
เปิดพี่จ้านะนี่จะเปิดบ่
อ้าวสีน้ำเงิน